สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับสู่ ร้านนาฬิกาเห็นแล้วช็อคนะครับวันนี้นะฮะรุ่นที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมเนี่ยนะครับเป็นตัว Casio นะฮะ Standard นะครับตัวนี้ใช้รหัสว่านะฮะ MTP-VD01D-2B นะครับตัวนี้ใช้ตัวเครื่อง 5058 นะฮะก็ นะครับขออนุญาตขยับนะฮะมาทางฝั่งของด้าน Casio Standard รุ่นธรรมดาบ้างแล้วกันนะครับคือถ้าในส่วนของ G-Shock หรือว่ารุ่นอื่นๆที่มีฟังก์ชันเยอะๆเนี่ยนะฮะตรงนั้นเราก็ ค่อนข้างที่จะทำมาหลายคลิปแล้วนะฮะใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปกดตามดูกันได้นะครับก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าช่องพยายามที่จะรีวิวให้ครบทุกรุ่นนะฮะแม้กระทั่งจะเป็นรุ่นธรรมดาก็ตามนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับเป็นนาฬิกาข้อมือสำหรับผู้ชายนะครับ ค่อนข้างมีหน้าปัดที่ใหญ่นะฮะตัวนี้นี่อยู่ที่ประมาณ55มิลลิเมตรนะฮะหรือว่า 5.5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับตัวนี้มากับช่องที่บอกวันที่นะฮะขนาดเล็กอยู่ที่หมายเลข3อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็น base on นะครับหรือว่าพื้นฐานของนาฬิกาทั่วไปที่จะใส่ช่องวันที่เอาไว้ตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหตุผลโดยแน่ชัดเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรนะครับตัวนี้ตัวเข็มนะฮะปลายเข็มวินาทีนะครับรายละเอียดเขาจะใส่มาเป็น color สีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงนะฮะแล้วก็เข็มบอกนาทีนะครับตรงปลายเข็มจะมีพรายน้ำด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดับไฟแล้วก็ ลองมาดูพรายน้ำกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะต้องโดนแสงมาพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ ราคาประมาณ 1,300 กว่าบาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ระดับการกันน้ำนะครับหรือว่า water resistance เนี่ยนะฮะอยู่ที่ระดับ 50 เมตรนะครับซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับหลายท่านสงสัยว่าพี่ไอ้กันน้ำระดับนี้เนี่ยคือหมายความว่ายังไงช่วยขยายความหน่อยได้ไหมนะครับคือระดับการกันน้ำ50 เมตรขึ้นไปนะฮะ50 เมตรขึ้นไประดับนี้คือสามารถที่จะเอาลงไปแช่น้ำได้เลยนะครับแล้วระยะเวลามีผลต่อการแช่น้ำไหมต้องบอกว่าเป็นบางรุ่นนะฮะ เป็นบางรุ่นและก็เป็นบางเรือนด้วยนะฮะแม้กระทั่งรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันรหัสเดียวกันทุกอย่างเดียวกันนะฮะแต่ไม่สามารถกันน้ำได้นาน กว่ากันบางทีนะคือเราแช่น้ำบางทีเรือนนี้กันได้2ชั่วโมงเรือนนี้กันได้ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่านะฮะอยู่ที่มาตรฐานในการผลิตของยางนะฮะยางรองที่เขาใส่ไว้ในกรอบด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับแต่ว่าสามารถที่จะใช้งานแช่น้ำได้คือแน่นอนผมว่าเกิน1ชั่วโมงอ่ะน่าจะเกินอยู่แล้วนะครับ น่าจะเกินอยู่แล้ว คือครั้งแรกๆที่เราซื้อไปใส่เนี่ยนะฮะในเรื่องของการกันน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะยางมันยังมีคุณภาพดีอยู่ถูกไหมฮะแต่พอมันต้องทนกับน้ำนานๆนะครับมันก็อาจจะทำให้มีการเสื่อมสภาพบ้างหรือว่าแข็งบ้าง เพราะฉะนั้นนะฮะยางคือตัวสำคัญหลักนะครับในการที่จะ ไม่สามารถทำให้น้ำเนี่ยเข้าไปโดนกับตัวเครื่องนาฬิกาด้านในได้นะครับนั่นเองนะฮะ โอเคส่วนตัวสายนะครับตัวนี้ ลักษณะสายนะครับเป็นแบบนี้นะฮะวัสดุของสายนะครับแล้วก็ฝาพับด้านหลังนะครับตรงนี้ใช้เป็น stainless steel นะครับจริงๆก็ใช้ stainless steel ทั้งเรือนนะฮะรวมถึงฝาหลังด้วยนะครับ แบบนี้ ตัวสายนะครับสามารถตัดออกได้อีกนะฮะเพื่อให้พอดีกับข้อมือของคนที่ต้องการจะสวมใส่นะครับส่วนเรือนนี้นะฮะไม่ใช่เป็นแบบกดนะฮะเราต้องดึงออกมาแบบนี้ นะครับแล้วก็เป็นฝาล็อก3พับนะครับเหมือนเดิม กดลงไปมันก็จะแน่นนะครับแน่นมากนะครับฝาล็อกแบบนี้จะแน่นมากนะฮะสังเกตตรงรายละเอียดนะครับแล้วก็ detail นะครับต่างๆที่ทาง Casio เขาทำตัวเรือนมานะฮะก็ค่อนข้างที่แน่นอนนะฮะมาตรฐานญี่ปุ่นอย่างที่เราบอกกันว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ดูดีลงตัวเลยทีเดียวถึงแม้ว่านาฬิกาเรือนนี้จะมีราคาที่ไม่สูงก็ตามนะครับส่วนขอบนะฮะหรือว่า bezel ตรงนี้นะครับไม่สามารถหมุนได้นะฮะหมุนไม่ได้นะครับคือทำตกแต่งเอาไว้เป็น สวยงามเฉยๆนะครับรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวรหัสขีด 2B ตัวนี้นะฮะจะมี2รหัสด้วยกันนะครับก็คือ 2E กับ 2B นะครับ 2E กับ 2B นะฮะ 2E ก็คือจะไม่มีวันที่เสียดายวันนี้ไม่มีของหมดซะละนะฮะ 2B นะฮะแต่ก็ 2B ได้รับความนิยมมากกว่านะครับเพราะเข้าใจว่าน่าจะมีเวลาให้ได้ดูกันแบบชัดมากกว่านะครับ มาดูด้านนี้นะฮะ ชิ้นงานที่เห็นตรงนี้นะครับชิ้นงานที่เห็นตรงนี้นะครับคือชิ้นเดียวกันนะครับไม่สามารถที่จะถอดกรอบตรงนี้ออกไปได้นะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะครับคือชิ้นเดียวกันกับตัวตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของคอสายนะครับส่วนลักษณะของการใช้งานสายต่างๆนะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับงบประมาณเพียงแค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับ นี่นะครับ หน้าปัดนะครับถามว่าเป็นสีน้ำเงินขนาดไหนนะครับออกเป็นสีครามนะครับสีครามเข้มๆนะฮะแล้วก็ขอบจะเป็นสีเงินจริงๆจะเป็นสีเงินนะครับแต่ด้วยมันสะท้อนกับแสงไฟที่กำลังใช้งานอยู่ตอนนี้มันก็เลยออกดูเป็นสีดำนะครับจริงๆจะเป็นสีเงินสีไอ้นั่นน่ะ สีอันนี้แหละเขาเรียกสีเงินนี่แหละ นะครับสีสแตนเลสนี่แหละ นะฮะรายละเอียดในส่วนของหน้าปัดนะครับทุกอย่างคมชัดดีมากๆนะฮะตามสไตล์ของ Casio เลยนะครับไม่ว่านาฬิกาเรือนนั้นจะราคาเพียงแค่หลักร้อยก็ตามเขาก็ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะฮะลองดูนะ เข็มวินาทีนะครับ การวางตัวเครื่องกับ เขตเวลาตรงเนี้ยตรงเวลาที่มันเดินเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างตรงนะครับ ต้องเรียกว่าเกือบ 100% เลยทีเดียวนะครับ นี่ บางท่านเคยเห็นนะฮะอาจจะนั่งมองนาฬิกาแล้วสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ ทำไมนาฬิกาเวลามันเดินลงฝั่งนี้เนี่ยนะฮะ มันมักจะเลยนะฮะก็คือเลยขีดที่เขาแต้มมาไว้ตรงนี้นะฮะเลยแต่ฝั่งนี้มันเดินแล้วเข็มมันสั่น คือเอาง่ายๆคือพอเลยจากเลข12ลงมาฝั่งนี้ปุ๊บเข็มมันจะนิ่ง แต่พอขึ้นฝั่งนี้นะฮะเข็มมันจะสั่นนิดๆนะฮะสังเกตดูได้นะครับนาฬิกาของตัวเองเป็นหรือเปล่านะฮะยกเว้นนาฬิกา automatic นะครับ ไอ้นั้นคือเป็นเรื่องธรรมดาของนาฬิการะบบควอตซ์นะครับคือตัวเครื่องเนี่ยต้องเข้าใจว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะฮะพอเวลาทางลงแบบนี้นะครับมันก็จะไหลตามปกติของมันแต่พอเวลาทางขึ้นเนี่ยมันก็ต้องใช้แรงต้านกับแรงโน้มถ่วงโลกนิดนึงนะฮะทำให้ตัวเข็มวินาทีเนี่ยมีการสั่นเล็กน้อยนะครับซึ่งไม่ได้มีข้อเสียใดๆกับนาฬิกานะฮะเดี๋ยวลองสังเกตดูนะตอนนี้คือนิ่งนะสังเกตคือเข็มจะนิ่งมากนะฮะ แต่พอเริ่มแบบขยับขึ้นนะฮะเข็มนาฬิกาจะสั่นนิดหน่อยเข็มวินาทีนะ ลองสังเกตดูนะผมว่าน่าจะได้เห็น นะครับ ซึ่งก็บางท่านที่เขาสังเกตดีๆนะฮะเขาก็ จะสงสัยตรงนี้นะครับแต่ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้มีปัญหานะครับแม้กระทั่งนาฬิกาเรือนใหม่ก็ตามผลิตออกมาใหม่ๆก็ตามก็ เป็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของเม็ดมะยมนะฮะตัวนี้ใช้วิธีการดึงแบบ2จังหวะนะครับจังหวะแรกนะฮะเราดึงปั๊บดึงออกมานิดนึงนะครับขันขึ้นบนแบบนี้ จะเป็นการปรับวันที่นะฮะดึงออกมาอีกจังหวะหนึ่งปั๊บดึงจนสุดจะเป็นการปรับเวลานะครับ พอเข้าใจนะครับ นี่คือรายละเอียดของเม็ดมะยมนะครับแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดของ MTP-VD01D นะครับ-2B ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าอยากได้นาฬิกาเรือนนี้นะครับหรือว่าอยากสั่งซื้อนาฬิการุ่นอื่นๆจากทางร้านนะครับสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างเลยยังไงก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยและกันข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นนะครับต้องกราบขออภัยด้วยวันนี้ขออนุญาตไปก่อนครับสวัสดีครับ